สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับตัว CB สี่ร้อย Super โฟร์ นะครับ ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวเสาท่อน้ำนะครับ ที่มันมีการผุ วันนี้เราสั่งของ มานะครับ ของมาถึงแล้วนะครับ มีชุด ท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำหล่อเย็นนะครับ ทั้งชุดนะครับ วาล์วน้ำแล้วก็มีถังพักน้ำมาด้วยนะครับ ในชุด แล้วก็จะมีตัวหม้อน้ำมาด้วยนะครับ แต่เราไปมาเปลี่ยนกันนะครับ เราจะต้องรื้อถอดถัง น้ำมันออกนะครับ แล้วก็ ถอดท่อน้ำถอดหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ นี่นะครับก็คือ ท่อที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยน แต่เราต้องต้องถ่ายน้ำออกจากตัวระบบหล่อเย็นก่อนนะครับ ก็ถ่ายตรงน็อต เบอร์สิบนะครับ ตรงปั๊มน้ำนะครับ คลายน็อตเบอร์สิบออกนะครับ จากนั้นก็งัด ตัวท่อน้ำออกมาได้เลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวที่มันผุนะครับ แล้วก็งัดตัว โอลิงออกมานะครับ จากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับ ตรงรูด้านในนะครับ เรา อุดรูตัวแวคคัมของ ก๊อกน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อ กันน้ำมันจะเข้าไปข้างใน นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดล้างความสะอาดกันนะครับ ฉีดแล้วก็ใช้แปรงนะครับ ทำความสะอาดคราบนะครับ ออกนะครับ มันจะเป็นคราบตะกรันคราบตะกันหรือว่าคราบ สิ่งสกปรกนะครับ ก็ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ครับทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ เอาโอริงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เอาท่อน้ำตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไป ดันเข้าไปตรงๆนะครับ จากนั้นก็ ล็อกน็อตเบอร์สิบได้เลยนะครับ อ๋อแต่ตัวนี้มันจะมีโช้คนะครับ ก็เอาโช้คยึดเข้าไปเลย ก็ขันน็อตให้แน่นได้เลยครับ พื้นที่แคบนิดนึงนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาโอลิงใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เอาท่อนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆเลยครับ เมื่อดันท่อเข้าไปแล้วก็ ยึดน็อตก็น็อตเบอร์สิบนะครับ ใส่เข้าไป ต่อไปก็ประกอบชุดวาล์วน้ำนะครับ
ซื้อหม้ออบลมร้อนมาถวาย